สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เทศกาลคริสต์มาส
วันนี้นะคะจะมาเสนอเมนูพานาคอตต้าสตรอเบอรี่ and lemon by ดัชชี่ค่ะ
วัตถุดิบหลักของเรานะคะ โยเกิร์ตดัชชี
โยเกิร์ตดัชชี่ครับผม
รส original
เมนูนี้ทำง่ายมาก ๆ แค่มีโยเกิร์ตดัชชี่ก็อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะจะเป็นการทำหน้าของพานาคอตต้ากันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมากนะคะ ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็อร่อยด้วย
ต่อไปเราจะมาแต่งหน้าด้านบนให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็น่ากินยิ่งขึ้น
พี่ไผ่ทำเมนูนี้กินเองเลยหรือเปล่า
ส่วนมากก็จะทำเป็นลาบครับ โยเกิร์ตดัชชี่มีประโยชน์อย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังสามารถที่จะทำเป็นเมนูแบบอร่อยอร่อยสีสันก็สวยงามแบบนี้ออกมา ง่ายๆนะครับพานาคอตต้าทำได้ที่บ้านแค่คุณมีโยเกิร์ตดัชชี่คร
ค่ะ วัตถุดิบค่ะโยเกิร์ตดัชชี่นั่นเองัทำจาก
บดัชชี่ทุกวันดีทุกวันครับนี่
อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ อยากเปลี่ยนจากสตรอเบอรี่เป็นผลไม้อื่น ๆ ก็ได้นะคะ โยเกิร์ตดัชชี่ original แล้วก็เปลี่ยนเป็นรสชาติใหม่ ๆ อื่น ๆ ได้เช่นกันค่ะ
เมนูง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมไปทำกันที่บ้านได้นะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้เทศกาลเฉลิมฉลองเต็มไปด้วยความสุขก็ความสนุกสนานด้วยค่ะ
ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน